สา ธุ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะ
บัดนี้ ข้า พระเจ้าจะขอ น้อม เกล้า ประดิษฐานอัญชรีกรประนดน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโร โรดเทพพระยดาเจ้าจงรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหา กษัตริย์ขัตริยวงศ์เรื่องเดชอีกทางเท้าไทยเทเวศหัวทิก สา
รัทัง สะเสีย นาง สะพันธุงนดินทาง ปรินตา นุภา โว สัทธา รักขาน ตุติ
หากลิตวา นา เมตังสะ เมตตาประทันตา วิคิตจิตตาปริตัง ภะนัน โต
เพ กาเมจรูเป หิริสิขา รตเต จันตริเค วิมาเน
อีเป รัตเท จะข้าเมตรุวนาข้าหักเนเคหะวัตถุไม่ เขต เต
ภู มาจยัน ตุเทวาชลาทลวิสเม ยะขะคันทัพพระนาง คา
ดี ทานตา สันติเกยังมุนิรวัจนังสา ทะโว เม สุนัน ตุ สุนา ตุมีพันติเทวาอายสะมะโต หุติยัมปิสุนา ตุมีพันติ เทวาอายสะมะโต ตติยัมปิสุนา ตุเม พันติ เทวา ยัสสะมะโตขอ เทพพระยดาเจ้า ผู้สถิตใน กา มาวจรสวรรค์ทั้งหกชั้นตั้งแต่ จตุมหาราชิกายามัน ดาวเดิงดุสิตา นิมมานรดี และมารณิมิตสวัสสวัสติอีกทางเหล่าเทพวิสุทธิเทพผู้สถิตใน ฌานแห่งพรหมทางโสรถภูมิสิบหกชั้นฟ้า จงได้ เสด็จมา ประชุมกันณโรงพิธีนี้ บัดนี้ เทิน รัวสามลารับเทวดาทั่วจักรวาล ข้าแต่เทพประยดาเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศผู้สถิตกีตปกป้องมนุษย์ผู้มีจิตบริสุทธิ์โปรดได้เดินทางข้ามภพข้ามฟ้าเสด็จมาประทับกายส่งมาร่วมสโมสรสันตนิบาต ในการชุมนุมเทพเบิกพระแม่บายศรีณการนี้แทน มหาฤกษ์มหาชัย สุนาตุมีพันเตเทวาอายสมโต ข้าแต่พันเตผู้มีอายุทั้งหลายข้าแต่เทวดาผู้ประเสริฐและมีดวงตาเห็นธรรมอายสมโต จงได้ฟังคำอัญเชิญแห่งข้าพระพุทธเจ้าอันประสาทประสิทธิ์ให้เกิดสิทธิมหามงคล
ทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งสี่หกปราจีนบุรีเปิดไฟโชว์ไว้นะครับ
เมนท่านเมตตา จงดีเหาะข้ามภพฟ้าเสด็จมาสู่มณฑลพิธี อย่าได้เหาะข้ามไปโดยไม่ดูได้ เทวดาเหล่าใดทรงศักดาเดชปกเกศเกศาเสด็จมาประทานพร